สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับแมวเด็กหรือว่าแมวที่แม่ทอดทิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะลูกกำพร้า
ค่ะ
หรือว่า แมวตัวนี้ก็อาจจะถ้าไม่มีใครรับมาเลี้ยงก็กลายเป็นแมวจร โดยเฉพาะตัวนี้เป็นเพศเมียซึ่งแมวเพศเมียนี่ถ้าอยู่ตามแบบ ข้างนอกบ้านก็จะเป็นเหมือนกับสกอยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะแบบได้รับการผสมจากเพศผู้
ค่ะ
แล้วก็มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก็จะกลายเป็นปัญหาของเหมือนกับ สังคมแมวเกินปริมาณถ้าสมมติว่ามีแหล่งนั้นเป็น มีเชื้อโรคก็อาจจะทำให้ติดเชื้อถ้า ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงก็อาจจะทำให้ตาย หรือว่าถ้าภูมิร่างกายแข็งแรงก็อาจจะเป็น ตัว แพร่เชื้อ ตัวอมเชื้อซึ่งวันนี้ตัวนี้ก็เจ้าของก็คือ มีโอกาส รับเข้ามาตรวจสุขภาพกับคุณหมอ โดยเฉพาะแมวตัวนี้เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายให้ฟังแล้วกันว่าช่วงอายุของน้องถึง2เดือนหรือยังแล้วที่มาทำวันนี้จำเป็นต้องทำอะไรบ้างสำหรับ น้องแมวตัวนี้ก็จะเป็นน้องแซลมอนนะคะเชิญคุณหมอปาล์ม อธิบายเกี่ยวกับแมวลูกกำพร้าหรือว่าแมวถูกทิ้ง ให้ฟังหน่อยนะคะ
ค่ะก็ลูกแมวตอนนี้ก็เท่าที่ดูอายุน่าจะไม่ถึง2เดือนนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่ง ก็ยังขนาดค่อนข้างเล็กนะคะน้ำหนักชั่งได้ประมาณ 0.5 กิโลกรัมค่ะ คนนี้ก็ เจ้าของรับมาเลี้ยงอีกทีนะคะเนื่องจากว่า แม่เขาทิ้งมาได้5วันก็เลยเอาเข้าบ้านจะไปรวมกับเด็กอีกตัวที่บ้านนะคะก็เลยมาทำการตรวจร่างกาย ตรวจโรคต่างๆนะคะว่าสามารถกลับเข้าไปรวมฝูงกับครอบครัวแมวที่บ้านได้ไหมค่ะโรคที่เราแนะนำในการตรวจ screening test ในแมวเด็กนะคะก็จะมีพวก ไข้หัดหวัดแมวนะคะซึ่งเราจะ swab ตรวจได้ทางรูทวารนะคะจากตัวเยื่อบุลำไส้นะคะตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของการมีไวรัสพวกหัดแมวนะคะได้ในเบื้องต้นจะทราบผลภายใน10นาทีค่ะ ส่วนการตรวจร่างกายอื่นๆก็จะได้แก่การตรวจหูตาคอจมูกปากผิวหนังภายนอกฟังปอดหัวใจนะคะ ก็คือคนนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะคะแล้วก็เราก็จะทำการถ่ายพยาธิลำไส้ซึ่งสามารถเริ่มทำการถ่ายพยาธิในลูกแมวเด็กตั้งแต่อายุ1เดือนเป็นต้นไปได้ค่ะ อีกอย่างที่สามารถทำได้ก็คือการใช้ยาหยอดหลังเพื่อป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจและไรในหูนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็บหมัดหรือปรสิตที่ติดมาจากตัวเขาไปติดแมวอีกตัวหนึ่งที่บ้านค่ะ ก็ จะได้เอาไปรวมฝูงได้อย่างสบายใจนะคะ
สำหรับแมวตัวนี้ก็อายุคาดว่าน่าจะ ประมาณ1เดือนหรือว่าเดือนนิดๆไม่ถึง2เดือน ก็สิ่งที่ทำได้วันนี้ก็นอกจากเรื่องของการติดตรวจโรคของการติดเชื้อเพื่อที่จะนำเข้าบ้านใหม่ก็เป็นหลักการที่ถูกต้องสำหรับท่านใดที่จะรับแมวไม่ว่าจะเป็นแมวที่ไม่มีประวัติหรือว่าแมวพ่อแม่แมวไม่มีวัคซีนก็สามารถที่จะตรวจโดยใช้หลักการเดียวกันนี้ได้ แล้วก็ ที่สำคัญแมวตัวนี้ก็คือ เขาถึงแม้ว่าจะเป็นแมวจรแต่ว่าสภาพทั่วๆไปก็คือเหมือนกับเขาก็คือปกติเพราะว่าจากที่คุณหมอตรวจก็คือ เราดูลำดับแรกเลยเรื่องสภาพของผิวหนังขนแล้วก็ขี้หูขี้ตาไรในหูสภาพเขาดีมากไม่มีพวกนี้ไม่สกปรกก็คือเป็นแมวที่แบบสะอาดเลยแล้วก็เหมือนกับแข็งแรงอาจจะแบบตัวเล็กบางทีอาจจะไม่ได้กินนมหรือว่าแม่มีนมน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เป็นแมวจรแล้วก็ได้รับการผสม น้ำนมก็อาจจะขาดหายไปเพื่อดึงไปตั้งครรภ์ใหม่ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ให้แม่แมวเขาทิ้งแมวตัวนี้ ทิ้งให้อยู่เองจนกลายเป็นแบบ เป็นแมวลูกกำพร้าก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือให้ยาถ่ายพยาธิเพราะว่ายาถ่ายพยาธิก็อย่างน้อยๆชนิดน้ำก็แบบ ป้องกันพยาธิตัวกลมซึ่งพยาธิตัวกลมก็ติดกับจากแม่แมวสู่ลูกแมวหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่รวมกันก็อาจจะติดกับเพื่อนๆเล่นอุจจาระเล่น สิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่อาจจะไม่สะอาดพออันนี้เราก็คลีนรอบแรกไป แล้วก็ สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือนำไปอาบน้ำ แล้วก็หยอด ป้องกันปรสิตภายนอกก็คือพวกเห็บเพื่อป้องกันพยาธิตัวตืดต่างๆและก็พวกพยาธิหนอนหัวใจในแมวซึ่งถ้าทำไว้มันก็จะทำให้แมวตัวนี้ถึงแม้ว่าประวัติเขาไม่มีใบเพชรดีกรีหรือว่าเป็นแมวจรมาเขาก็จะทำให้เขาเป็นแมวที่มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าเขาปูพื้นฐานมาดีโดยเฉพาะผลการตรวจวันนี้ก็ ผลเป็นผลปกติก็คือไม่พบการติดเชื้อนั่นเอง
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็เคลียร์เชื้อแล้วก็สบายใจในระดับหนึ่งก็คือนอกจากเรื่องของระหว่างรอผลตรวจแล้วก็ ให้เขาพักระหว่างที่จะไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็มาหยอดป้องกันเห็บหมัดซึ่งอาหารที่ควรแนะนำสำหรับลูกแมวขนาดนี้ก็เสริมนมให้ด้วยก็จะทำให้เขามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้วก็ให้อาหารที่เป็นอาหารสำหรับ ลูกแมวอาจจะเป็นพวกอาหารเปียกด้วยแล้วก็อาหารเม็ดถ้าหลักการกินอาหารหรือว่าการดูแลเขานี่คุณหมอมีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับตัวจักแลนแบบนี้
ก็ แนะนำกลุ่มอาหารไปกับเจ้าของแล้วนะคะ จะเป็นอาหารตามช่วงวัยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือจะเป็นอาหารสูตรกลุ่มแมวเด็ก 1 เดือนถึง 4 เดือนนะคะ เป็นแบบ stage 1 เลย ซึ่งมีทั้งรูปแบบเม็ด รูปแบบเปียกนะคะ ในลูกแมวเด็กเราก็จะให้ปริมาณน้อยๆ แต่บ่อยมื้ออาจจะประมาณ 4 มื้อถึง 6 มื้อได้ต่อวันนะคะ แต่กินครั้งละน้อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดให้เยอะเกินไปลูกแมวจะกินหนักมากโดยที่ไม่รู้สึกอิ่ม ก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดปวดท้อง แล้วก็เกิดอาการป่วยตามมาได้ค่ะ สิ่งถัดไปก็คือจะเป็นการเสริมพวกนมแพะนะคะ ซึ่งในลูกแมวเด็กเด็กขนาดนี้อาจจะยังไม่ทันหย่านมสมบูรณ์ดีนะคะ เขาอาจจะยังต้องการนมในการปรับสมดุลลำไส้ เสริมสร้างการเติบโต เสริมแคลเซียมของร่างกายค่ะ ก็แนะนำว่าให้วางนมแพะเสริมหรือว่าป้อนนมแพะเสริมให้น้องด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศของการตรวจร่างกายนะคะ ว่ามีจุดบกพร่องด่างพร้อยตรงไหนไหม
ก็สำหรับการเปิดปากก็ดูพวกเพดานแล้วก็ฟันกำลังขึ้นหรือยังเพื่อที่จะได้ปรับสภาพแล้วก็ในระบบช่องปากมีปากอักเสบหรือเปล่าถ้าปากอักเสบ เหมือนเราไปร้อนในเขาก็อาจจะไม่อยากกินอาหาร ไม่อยากกิน นมไม่อยากกินอาหารก็อาจจะทำให้เขาทรุดโทรมได้แต่ตัวนี้ดูจากสภาพร่างกายเขาสู้มากแล้วก็ถึงแม้จะตัวเล็กแต่ว่าแบบคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแมวตัวหนึ่งที่น่ารักแล้วก็เรื่องของโครงสร้างสามารถที่จะให้อาหารเสริมแล้วก็เป็นตัวที่ ไม่ต่ำกว่า 4-5 โลตามมาตรฐานของแมวไทยได้เช่นกันซึ่งอันนี้ก็เป็นยาถ่ายพยาธิที่เราป้อนไปก็น้ำหนักประมาณ 0.5 ก็ประมาณ 0.05 cc 0.5 cc สำหรับยาถ่ายพยาธิก็เป็นหลักๆก็เป็นยา ถ่ายพยาธิตัวกลมก็เป็นครั้งแรกของเขาในการกินยาก็อาจจะแบบ สู้ๆกันหน่อยนึงไม่เป็นไรก็อาจจะไม่ใช่การป้อนอาจจะเป็นการกรอกยาถ่ายพยาธิประมาณนี้สำหรับตัวนี้หรือว่าท่านใดที่ จะรับแมวอุปการะก็ไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินในการ ไปซื้อแมวมาถ้าคนไหนที่ไม่ซีเรียสเราสามารถที่จะเลี้ยงแมวเด็กก็แมวเด็กแมวจรแมวที่อาจจะมีคนประกาศหาตามบ้านอย่างเงี้ยเพื่อลดภาระปัญหาสังคมก็จะทำให้สังคมของเมืองไทยของเราดีขึ้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณเจ้าของที่ให้เรา ดูแลสุขภาพ น้องแซลมอนที่เป็นแมวที่ก็ยังแบบไม่รู้ประสีภาษาอะไรตามวัยก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเข้ามาแชร์กันสำหรับเรื่องของเรื่องแมวแมวนะคะสวัสดีค่ะ